สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า
ครับ
วันนี้น้องประพันธ์จะย่างขนมให้น้องเบญกินนะเจ้า
อีกแล้ว
วันนี้น้องประพันธ์จะย่างขนมนะเจ้าเนาะเปิ้นนวดแป้งแล้วเลย
ลดน้ำหนักกัน
นี่เปิ้นว่าเปิ้นจะย่างขนมไข่หงส์นี่ว่ะ นี่เจ้า อยู่เกาหลีก็ย่างกินคนเดียว น้องชมพู่ตำ ตำหยังก็
ตำแตง
ตำมะแตง ประพันธ์ย่างขนมไข่หงส์นะเจ้าขนาดเป็นผู้ชายนะเนี่ย
อยากกินอะไรก็ต้องทำ ใช่
ใส่อันนี้ใส่ใส่ถั่วเหลืองนะเจ้าเนาะ
ใช่จะหมดก่อน
นี่ พันพี่เบนปั้นก่อน
อืม
ฮะ
อืม
นี่เจ้ามาอยู่เกาหลีนะเจ้าอยากกินขนมหยังนะเจ้าส่วนมากก็ต้องอยากกินคนเดียวนะเจ้าเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะเจ้าถึงมีเงินก็บ่สามารถซื้อกินได้นะเจ้าเพราะว่ามันบ่มีขายนะเจ้ายิ่งอากาศหนาวแบบนี้นะโอ้ไปหาซื้อที่ไหนก็ยากขนาดนะเจ้า นี่เจ้าน้องๆก็ ช่วยกันยะเอานะเจ้ายะลำพ่องบ่ลำพ่องนะเจ้าก็กินได้นานนะเจ้าเนาะ ดีกว่าบ่ได้กินนะเจ้าอยากกินขนมหยังก็หัดยะเอานะเจ้าเนาะ
ทำนิดเดียวดูเนาะเป็นยังไง
ขมักเขม้นขนาดแต่ละคน <laughs> นี่เจ้าขนม ไปถอดนี่เหมือนก็ต้องรอแป้งอันนี้ก็พัน
อืม ทอด
นี่เจ้าหลังจากที่น้องๆนะเจ้าน้องปั้นขนมเสร็จนะเจ้าก็ทิ้งแป้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะเจ้าแล้วก็ไปย่างกับข้าวกินด้วยกันเจ้า ฮื้อแป้งมันเซตตัวสักหน่อยนะเจ้าเวลาเอาไปทอดนะเจ้าจะได้ บ่ติดกระทะเจ้าเมนูขนมไข่หงส์นะเจ้าเป็นเมนูโปรดของน้องประพันธ์เลยนะเจ้าเวลาน้องประพันธ์มีเวลานะเจ้าจะชอบย่างขนม ของหวานอย่างเงี้ยเจ้าเนาะชอบชวนน้องๆย่างกันขนาดเลยนะเจ้าวันนี้น้องเบนเขาก็เลยเอามาทอดนอกบ้านนะเจ้าทอดในบ้านบ่ได้นะเจ้ากลิ่นน้ำมันมันแรงนะเจ้าเนาะ
ค่อยชอบน้ำตาลเลย
อืม
แต่น้ำตาลเยิ้ม
ใส่ ใส่กลิ้งตี
อ่ะตัว พากันกินขนมประพันธ์เนี่ยประพันธ์เสียใจประพันธ์อุตส่าห์เนี่ยโชว์อ่ะ
เอาลูกใหญ่ที่สุดเลย
ๆอืมพี่เบนเนี่ยลูกใหญ่ที่สุดอ่ะ
เออ <laughs> พี่เบนทำ
ใครเป็นคนเนี้ย
พี่เบน
เปิ้ล ใหญ่ซื้อของเปิ้ล
ใหญ่ที่สุดอะ
ไส้หลายก็นี่
เป็นย่าเด้อขาดทุนของเขา
เพราะหยังใส่ใส่นะ <laughs> เป็นจะได้ของตัวไส้นี่ขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาก่อน
ใส่หนัก อืม
ฮะ
อืม
เข้าแล้วล่ะ
ถ้าใส่น้อยจะดีขึ้นกว่านี้
ฮะ
ของเขายัดไส้หลายอ่ะ
โอ้ บางอันมีกระแป้งย่าบ่เป็นอ่ะ
อืม
พี่บีเอาว่านี่อันนี้ไหม
มาเมื่อ อืม
ลูกเลย
มันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแหละแต่แป้งมันจะนุ่ม
อืมแล้วก็บาง บางมาก
บางกะเขาทำเป็นมืออาชีพอ่ะ
อืม
แต่นี่ประพันธ์ทำ
เอออันเนี้ยมือสมัครเล่น
ต้องให้กำลังใจ
อืม
ให้ให้กำลังใจง่าหน่อย
อืม ยกง่ายอ่ะมันมาแล้วมาใส่